สวัสดีค่ะอีแตนเพชรสมบูรณ์อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาวันนี้ สวัสดีค่ะอีแตนเพชรสมบูรณ์อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาวันนี้นะคะเราก็มาเก็บคลิปวิดีโอนะคะอีแตน4ล้อดัมนะคะวันนี้เป็นรถที่จะเตรียมส่งมอบ ให้ลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะนั่นก็คือ ฤกษ์งามยามดีในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2563 สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นอีแตน4ล้อดัมนะคะเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดและก็สเปคของรุ่นนี้กันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นรถของลูกค้าคุณสุพิชานะคะดีขุนทดนะคะลูกค้าที่ตำบลหนองไทรอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเนื่องด้วยลูกค้าของเราเป็น คุณผู้หญิงนะคะก็เลยอยากจะได้รถขนาดเล็กๆนะคะไปใช้กันนะคะขนาดกระทัดรัดสำหรับอีแตน4ล้อดำคันนี้นะคะมาดูรายละเอียดแล้วก็โครงสร้างของตัวรถกันนะคะ ขนาดคัสซีคันนี้จะเป็น เหล็กรางน้ำขนาด 6 นิ้วนะคะ ชุดเพลาท้ายก็จะเป็นชุดเพลาท้ายของเพลา6ล้อนะคะแต่ว่า วันนี้เราใช้เป็นล้อเดี่ยวนะคะแล้วก็ในอนาคตลูกค้าสามารถเพิ่มเป็นล้อคู่ได้นะคะมาดูโครงสร้างกัน ชุดแหนบก็ยังเป็นแหนบความหนาแบบ7 เซนค่ะ โครงสร้างนะคะก็ยังคงความแข็งแรงนะคะขนาดดัมก็ยังใช้เป็นแกนดัมขนาด4 ตันที่สามารถยกน้ำหนักสูงสุดได้ถึง12 ตันนะคะ ชุดเกียร์คันนี้ใช้เป็นเกียร์ Toyota 3L ค่ะ สโล Toyota 5L ระบบเบรกค่ะจะเป็นเบรกลมแบบใช้หม้อลมนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการอยากจะได้รถอีแตนไว้ใช้งานกันฝากติดตามผลงานของอีแตนเพชรสมบูรณ์ของเรากันด้วยหลากหลายรุ่นนะคะสำหรับอีแตนของเรา เหมาะกับการใช้งานชื่นชอบแบบไหนหรือว่าในเรื่องของงบประมาณนะคะก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ สำหรับโครงสร้างของคันนี้นะคะ ก็เป็นงานกระบะอลูมิเนียม สัดส่วนของตัวกระบะนะคะจะอยู่ที่ความกว้างนะคะอยู่ที่1 เมตร 75 เซนนะคะความยาวของตัวกระบะไม่รวมที่นั่งนะคะ3 เมตรความสูง1 เมตร 50 เซน ความสวยงามนะคะรวมถึงด้านท้ายก็จะ ลูกค้าขอเพิ่มเติม เป็นตัวสะท้อนแสงแบบทับทิมแบบนี้นะคะเพิ่มความปลอดภัยในการใช้รถในช่วงกลางคืนชุดไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ โครงสร้างที่แข็งแรงนะคะก็ยังเป็นงานที่เพ็ชรสมบูรณ์ของเรายังเน้นในเรื่องของงานคุณภาพให้ลูกค้าได้ใช้รถที่ มีความแข็งแรงทนทานสำหรับรุ่นนี้นะคะราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 380,000 บาทลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากจะได้รถอีแต๋นไว้ใช้งานกัน ก็สามารถสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้คันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมด้านหน้านะคะจะเป็นอะคริลิก ไว้กันแมลงนะคะในช่วงกลางคืนหรือว่าบังลมนะคะด้านในห้องโดยสารก็จะเพิ่มพัดลมตัวเล็กๆแบบนี้ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการ อยากจะได้รถอีแต๋นไว้ใช้กันเราก็มีช่องทางในการเลือกซื้อนะคะให้ลูกค้าสำหรับช่องทางการเลือกซื้อนะคะเราก็จำหน่ายกันทั้งแบบเงินสดนะคะแบบผ่านสินเชื่อธกส.ทุกสาขาลูกค้าท่านใดที่ต้องการอยากจะได้ใบเสนอราคานะคะเพื่อไปยื่น ติดต่อในเรื่องของการขออนุมัติสินเชื่อก็สามารถติดต่อกับเรากันเข้ามาได้นะคะในส่วนของตัวรถนะคะเรารับประกันหลังการขายปีนะคะสำหรับเครื่องยนต์ก็จะรับประกันจากบริษัทผู้ประกอบนะคะ สำหรับคูโบต้าจะรับประกัน3ปีนะคะ และนอกจากการจำหน่ายรถอีแต๋นแล้วนะคะเราก็ยังดูแลในเรื่องของงานซ่อมกันด้วยพร้อมจำหน่ายอะไหล่นะคะนอกจากนั้นเรายังบริการงานซ่อมนอกสถานที่กันด้วยนะคะ หากต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถ สอบถามรายละเอียดกับเรากันเข้ามาได้หรือติดตามผลงานของเราได้ที่หน้าเพจนะคะหรือว่าจะเป็น ที่ YouTube นะคะหรือสอบถามก็ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์สำนักงานที่หมายเลขโทรศัพท์ 044006684 นะคะหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0910167281 ฝากติดตามผลงานของเราด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ